สาธุ
มีเงินใช้ร่ำรวยมหาศาล
สาธุ สาธุ
ยกโป้
<laughs> ยกโป้ให้ลาวว่าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิไปเอาให้ทางนั้นอีกเนาะพี่น้อง ทางทีมงานมัดเหล็กอีกเนาะพี่น้อง อันนี้ทีมงานขุดเนาะพี่น้อง
มันจะแจวชั่วโมงโมงเช้า
สบายดี
สบายดี
สบายดี อุ้ย สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกๆคนเนาะ มาพบมาพ้อกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง หลังจากที่ว่าเฮาเทเฮือนนายจ่อยแล้ว เฮาก็สิมาแจกหมากโพดให้พ่อครูเนาะ พ่อครูจันทีละพรเนาะ จากอุดรเนาะพี่น้อง คือเพิ่นมีน้ำใจที่ว่าอยากอุปถัมภ์การเฮ็ดการสร้างเนาะ เพิ่นก็เลยบริจาคหมากกะโพด 100 หน่วยเนาะพี่น้อง เพื่อมาให้พ่อแม่ประชาชนเฮา และก็ชาวบ้านนาโมงได้รับประทาน หรือว่าได้เป็นอาหารว่างเนาะพี่น้อง ก็คือสาวรจนายังขึ้นไปเอา เพราะว่าสาวลาวก็ซื้อในสวนสาวรจนาเนาะ ก็พี่น้องเฮาก็หลายหน้ามากตาได้พี่น้อง เพราะว่าสามัคคี อันนั้นจักเสาบ่ละบ่าว
สามตัว 32 เสา
32 เสาบ่ อ๋อ โดย 32 เสา แต่เฮาบ่ได้ม้างแม่นบ่ หอแจกเก่าเฮา
บ่
โอ้ บ่ได้ม้างเนาะพี่น้อง
เขาจะเฮ็ดแล้วจังม้าง
หอ ฮะ เฮ็ดแล้วจังม้างบ่
ม้างเป็นเดินบาด
อ๋อ เพราะว่ามันก็เป็นอันนั้นเนาะ เป็นแบบว่ามันอยากสุดเนาะ เฮาจังมีความจำเป็นสิม้างเนาะ แต่ในอันนั้นก็อยากบูรณะเมี้ยนหั้นแหละเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็ตามอิงสภาพเนาะพี่น้อง ของศาลาหรือว่าหอแจกเฮาว่ามันสิคงที่ได้ส่ำใดเนาะพี่น้อง ศาลาหุงคำ
<laughs>
ศาลาหุงธรรม ศาลาหุงธรรม หอแจกบ้านเฮา หรือว่าทางนั้นเขาเจ้าสิฮ้องหอหยังเนาะ หอการประเรียนบ่ ศาลาการประเรียนเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง แต่พี่น้องก็หลายผู้หลายคนได้พี่น้องเอ้ย ซุมแซวกันอยู่ เป็นตาม่วนอยู่ได้พี่น้อง แต่ตอนนี้สาวลาวก็ยังถามหมากกะโพดจากสาวรจนาเนาะ อาจสิใกล้ๆมาแล้วแหละเนาะพี่น้อง หลายหน้ามากตาเนาะพี่น้อง พ่อแม่ประชาชนชาวบ้านนาโมงเฮาก็คืออยู่ตามฮ่มตามเงาก็คือ อยู่ตามฮ่มตามเงาก็คือ เฒ่าแก่แนวโฮมเฮาเนาะ หรือว่าพี่น้องเฮาก็นี่แหละพี่น้องเอ้ย ความสามัคคีคือน้ำหนึ่งใจเดียวเนาะพี่น้อง คือเห็นหยังกันแล้วไว ถ้ามีความสามัคคีเนาะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ว่ากำลังขุด ขุด ขุดนี่ขุดเสาบ่ล่ะบ่าว
ขุดเสาเมตร เยอะเม็ดหนึ่ง
นี่สาวรจนาก็มาแล้วมาแล้ว ในบ้านอยู่ไส มากระโพดมากระโพดมาเด้อพี่น้องมาเอามากระโพดเด้อ
ต้นก็ม่วงก็ม่วงพุ่น
มากระโพดมากระโพด
เจ้าใครเฉย
เจ้าขายเฉย เจ้าขายเฉย
เอานั่นแม่
เล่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  หน่วยละพันหน่วยละพันเล่เล่
บ่เอาให้เขาเจ้ามาเอาไปนั่นรถยายกันเนาะนั่นจะก่อนจะพาเอาไป
อ้าวโอเค
ครูพอครูยังก็
พ่อครูโพธิจันทรพร
ผู้นะตะปูอยู่เฮือนพอโสไปเอารถซื้อมาแกนหนึงนะ
พ่อครูจากอุดรเนาะ
เออ ตัวใหญ่บ่ตะปูใหญ่บ่
ตอนนี้เฮามาหอดจอดถึงเลยเด้อพ่อครู
อ่านเพิ่นบอกผู้โลดเงินนะเพิ่น
เอาลงบ่นี่
เอาเลยละเปล่า
เลือกไว้แล้วบ่เอ้ยเลือกไว้แล้วบ่
เอาเลยเอาเลย
บอน
เอาให้นี่
ใช้นี่เอาใส่ทางนี่ไปยายให้กับเจ้า
โดย
มาเอาโลด
ตัวได้หมากน้อยก็คือเขาแถมมานะหันแหละ
แมน
บ่นะเอานะเอาใส่ทางนะไปนั่น
โอ้ ยก็มาใส่นี่
ยิ้มมายิ้มมา
มาเด้อมาเด้อ
นั่นเอาทางมาเอาทางมาเอากระโพดไปยายกันนะ
เอาตังมา
เวทหน่วยเนาะเอ้ยเผื่อไว้เนาะ
เอาใส่รถใส่รถเอาไปยายให้มันทั่วให้มันทั่วเด้อ
เอาเก็บเลย
มาเด้อมาเด้อมากระโพดเด้อ
มากระโพดมากระโพด
เอาแจกคนเห็นงานกัน
เออเอาโลดเพราะว่าพอคู่เพิ่นอันนี้ เพิ่นเอามาบริจาคให้พี่ให้น้องกินเนาะพี่น้อง
ไปเลยไปอย่าเอาไปยายกันให้มันขู่กันทุกคน
เอาให้พี่ให้น้องกิน
เอาไปหาเขาเถอะเขา
เอาเลยเอาเลย
เอาเลย หยุดหยุดตัวนี้บ่ให้
ก็นี่ เออ
อยู่เฮาก็เอาไปอันหกพักสำหรับคุ้มของห้องเฮา
ตอนนี้พี่น้องเฮากำลังมาฮอดนะเนาะพี่น้อง
แนวใดก็เอาไปโหลดนะของโมเมนต์
แมน
สองสี่ สองสี่ห้า
อันนี้ก็เอาแล้วก็ขอบคุณพ่อครู่แน่
ขอบคุณเด้อ
เออ จะคนก็เอาไปให้มันอันนั้นครบกันแล้วเจ้ากะ เอาเฮ้ยขี่รถไปจอดอยู่ผู้อีกไป เดี๋ยวไปแล้วจังมาทางนี้กะ
น้ำบนนะ
โดย
เออมาเด้อ
เดี๋ยวเอาไปเพิ่มอีก เอาไม่ไอ้
เอามา
เอาเลยบ่
เอารู้แล้ว
ไว้ พ่อนเอาพ่อนน่ะพ่อนก่อนจังให้กิน
การเอาก็ได้เนาะบอก พอครู่เป็นอย่างนี้ต้นแน่ นอบน้อมดีบ่เนาะ
อันนี้พอคู่ได้นี่เป็นผู้อันนั้นอุปถัมภ์มือนี่ คือหมากกระโพด เป็นมันเลี้ยงหมากกระโพด
อันที่มันบ่งามนี่คือของแถมเด้อ
<laughs> ไปเอาไปผู้อีกขี่รถไปผู้อีก ไปไปหลายคนในพี่น้อง แต่เศร้านี่อันนั้นหรือว่าคนบางไปแน่ล่ะบ่พ่อ
บ่ได้บางเนี่ยซ้ำนี่แล้วมันก็บางแน่นะ
ยังซ้ำนี่บ่
บ่ทันได้เลิกง่ายเนาะ
โอ้โดย
ซีมือก่อนคุณมาแจก
คนมันหลายบนอยู่มันก็นำก็หลายอยู่
โดย
ป้าดโซ่ขาวขางพี่น้อง
โซ่เข้าข้างซาปุยนา
สบายดีเด้อพี่น้องลืมขึ้นสบายดี
เออสมา ลืมสบายดี <laughs> มา
นั่ง
เออ
นั่งเฉยอยู่บ่
เออบ่อวยหักอยู่ในนี่ตลอด ป้าขี่รถได้ผู้ไปถามมึงพี่น้องดู
มาแจกน้ำแล้วก็สิกินน้ำมันนี่
เออกินกินกิน
มีแต่เขาเจ้าไอ้ทรายนี่
แม่นเนาะ
เริ่มเยอะ
โอ้
ได้ขี่ไปทางนั้นเด้
แม่นปะขี่ไปทางนี้ก่อน
ซาลีซาลีแจกตื้อมาเห็นเบิดนะ
ดอกยังพอได้อยู่ดอก
ยังพอได้อยู่แป๊วอีกอะไรเอกสาร
เออ ผู้นี่ให้ผู้อยู่ห่มน้ำอันนี้กันความขึงเสาเนาะพี่น้องหอแจก เสาหอแจก สบายดีบราวกัปตัน
แน่ๆตีเสือกแล้ว
สบายดี
เอาหมากหนึ่ง
โอ้ยมาเอาหน่วยในใช่ปะ
สบายดีพี่น้อง มาขุดขุมเทพุตติ้งพี่น้องเลย
ขุด ขุมเสา เอาเสาลงหลุม
เดี๋ยวไอ้บีบมันก่อน
โอ้โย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 เกือบเกือบ
โอ้ยตัวนี้มันคือห่าง
มันคือสีห่าง
อันนี้ทีมงานสั่งเฮาทีมงานสั่ง อิ่มอยู่บ่ อิ่มอยู่บ่ละเบา เพิ่ม เอาเพิ่มบ่ เพิ่มก็ได้แล้ว
ทางนั้นเด้
ทีมนั้นอีก แจ็คเสาละเบา เสาแปดนะ เออ สั่งคนเดียวกันกับที่เห็น
กาบมัน
หอคุณพี่น้องเอ้ย
บ่เขา
สั่งประจำบ้าน
จ้าเขาวางกองไว้ให้เขาอยู่เขาจะมาเท
สั่งประจำบ้านเฮาอันเนี้ย มีหยังกับมีแต่เพิ่น พ่อใหญ่ฟาร์ม แม่นอยู่ได้ยังมีบุญพระเวทอยู่เจ้าเป็นพ่อใหญ่ฟาร์มจังสิดี หากบ้านเฮาบ่มีจักเทื่อเนาะหรือเปล่า เจ้าสิเป็นกุมารน้อย
เฮ็ดบุญประเวทนะคันบ่แท้ๆมันเฮ็ดบ่ได้ดอก
อยากเฮ็ดบุญบั้งไฟ เออไฟตำมือเป็นกับผู้นั่นเด้อ
เครื่องบ่ครบนี่เฮ็ดยากแต่บุญประเวทเนาะ
แม่นบ่
โอ้ย
บุญ ฮะ
เขามีสองนะสองลังเลย
ก็มากระโพดพ่อครูจากอุดรผู้เพิ่นเห็นอันนั้นผ้าป่ามานี่แหละสิเห็นหอแจกนี่แหละ เพิ่นเอามาเลี้ยง ในมื้อนี้อ่ะ
ผู้เดียวกันบ่ครับนะกับน้องแต่บ่
บ่คนละคน อันนั้นพ่อครู อันนั้นพ่อครูไพบูลย์ผู้มาเห็ดน้องแต่นะ นี่คือพ่อครูที่ซ้ายของเฮาที่เฮ็ดผ้าป่า องค์นี่ คือพ่อครูโพธิจันทรพร มาจากอุดร คนละสาย แมน
เอาติ
ฮะ <laughs> สายของข้าเจ้าแล้วสายของเฮากันแล้วคือกันสายของเฮากันแล้วคือกัน มันหักสิใส่เวลานานนี่ของเฮากะสู้ๆของเฮากะบ่น้อยหนาไฟดอก <laughs>
รถผมมีได้อยู่นี่ถ้าผมเอา
เฮาก็มีศรัทธา สายศรัทธากัน เดี๋ยวเปิดด่านเพิ่นก็มาดอก จากอุบลก็มี พ่อครูจากอุบลก็มีสายของเฮานะ
เสียงขาพระเจ้าเด้เนาะบาทนี้เนาะ
อันนี้คือเป็น
ของแจกบ่เนี่ย
บ่แม่นของแจก
มากิน
เอามาให้กิน
กินตัวนี้เฮ้ย กินตัวนี้
แซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บอิ่มจ้ะ
แซ่บบ่อิ่มหะเด้นะหะเด้นะยังบ่อิ่มนะอยู่ในขานะ
อย่าไปถิ่มแล้วยังก็จะว่าเนาะกินจักเม็ดจักหมัดเอาแล้ว ว่ากับบาปแต่ว่า แม่นว่าจ้ะ
<laughs>
ที่เหลือก็ต้องเก็บเลยเนาะ
กินแล้วก็ต้องเก็บ เก็บวี่ออกอยู่นอกวัดงัวก็มากินอยู่ดอกพี่เอ้ย
ได้แต่ว่าถิ่มยังอย่างนี้นายแก้มจากกระตาเนี่ยยัง
เออ คนนำในใช้ ฮ้อนๆสู้ๆเนาะพี่น้อง สู้ๆความสามัคคีคือพลัง
มีแต่กินเนาะ ลืมขอบพระคุณผู้ใหญ่
พ่อครู
ที่ได้กินหมากกระโพดพี่น้องเอ้ย
พ่อครู <laughs> พ่อครูพ่อครูบ่ได้ยินจักดี <laughs> ผู้ใหญ่ใจดีอยู่นะ เออเอา
ลืมขอบพระคุณเด้อสำหรับหมากกระโพดเนาะที่มาให้ชาวบ้านน้ำมูงเฮาเนาะ
แม่น
เหตุงานในวัดนี่แหละ ก็ขอบพระคุณหลายๆเนาะแซ่บหวานแล้วก็มีแห้งขึ้นมาพอได้ขุดดินต่อพี่น้องเอ้ย
อ่ะสู้ๆบ่าวกัปตัน สู้ๆสู้เขียวแล้วเขียวแล้วเพิ่นว่า
เขียวแล้ว เขียวแล้วเขียวตากแดดขุดดิน
บ่เป็นหยังยังหล่อเขียวก็หล่อ
ตอนแรกลงมาเห็ดเจียวแล้วมันกินหมดบ่ กูเห็ด
<laughs> บ่เพิ่นว่า
งานคุ้มจะเมาทีแล้วล่ะ
ผมได้
ว่ามีแต่หน่วยกล้ามเนาะ
บ่ มาเถอะ เป็น สาธุ
มีเงินใส่ร่ำรวยมหาศาล
สาธุสาธุ
โอ้
<laughs> ยกโป้ให้ลาวาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิไปเอาให้ทางนั้นอีกเนาะพี่น้อง ทางทีมงานหมัดเล็กอีกเนาะพี่น้อง อันนี้ทีมงานคุดเนาะพี่น้อง
แจวสมองมันซอย
สบายดี
สบายดี
สบายดีอุ้ยสบายดี
โอ้ย มามามา สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้า เบิดเลย
เมื่อย
เบิดแล้ววะ
ใกล้สิพ่อคุมของไม่เฒ่ายังน้อยเดียวหนึ่งยังอีกคืบหนึ่งก็พอ
เออ
ได้เอาอีกชวดดีบาทจะได้เขาชวด
เสาอันนั้นจุละเสาบ่ปะ หรือว่าในใด
สามเพื่อนแต่เจ้า
สามเพื่อนต่อเสาหนึ่งห้องพี่ไอ้ท่องอยู่กับไผ
จักเด้ท่านได้ว่าได้ว่าได้ยินแต่ว่าสามเพื่อนเลยให้จับเอากันสามเพื่อนตะกี้เขาก่อนตะกี้ครั้งเดียวนี่เขาพันได้ว่า
อืม
แซ่บบ่นู่นน่ะแซ่บบ่เดี๋ยวเรามาอย่างสามเพื่อน
เมื่อยเมื่อยบ่ จนบ่ได้ให้ครับที่
เอาอยู่ช่องหัวหน้าเลย
ขอบพระคุณหลายๆเด้อสาวโรจนา
ขอบคุณพ่อครูคือกันเนาะ
ขอบพระคุณพ่อครูคือกันที่มาอุดหนุนสาวโรจนาเพิ่นว่า
ขอบคุณหลายๆที่มาอุดหนุนลูกหลานเนาะ
ได้กินและติหมากโพด ได้กินและบ่หมากโพด ว้าหมากกระโพดเขาเจ้ามาแจก พ่อครู พ่อครู
ใช้ปูน เรียกว่าปูนพอง คือว่าคือเขาสมดี
โดย
มีปัจจัยประกอบตัวนั้นเฮาสิมาติดเป็นป้ายไว้บัดเลยนะ
โอ้โดย
ติดเป็นป้ายเฮาสิไปเขียนอย่างนั้นบ่ได้นั่นคือเฮามาแต่งเสา
ก็ในบ้านเพิ่นขอปูนสามโตนแม่นบ่
โดย
ปูนสามโตนที่สาวลาวได้เคยเว้าไปนั่นแหละเนาะพี่น้อง
สามตนเพราะว่าเพิ่นสิได้เฮ็ดเนี่ย
ก็มีมาจากญี่ปุ่นกันหนึ่งต้น
เออ
หนึ่งต้นแต่ยังทันละได้เนาะอยู่อันนี้เพิ่นก็สิมีอยู่ประเทศไทยก็สิต้นหนึ่ง
เออ
ต้นหนึ่งบ่ ครึ่งต้นครึ่งต้นอยู่ประเทศไทย
เพราะว่าเล็กเข้านี่มันจะสิบ่ทันพอ
โดย
เลยสิได้ชื่อ
เรายังอยู่น้ำอ้ายอันน่ะเพิ่นกำลังรวบรวมเงินเพิ่นว่า เพิ่นกำลังรวบรวมเงินกับถาพังเบิง
เพราะว่าเฮาได้เก็บ
เพราะว่าเพิ่นกำลังรวบรวมคือแบบว่า แผ่น้ำพ่อแม่ประชาชนนี่แหละเพิ่นก็ยังบ่ได้คงที่เพิ่นว่า
เออถ้าเป็นไปได้
โดย
ปีนี้เนี่ยสิให้มันได้ถอกคานถอกเสาเรียบร้อย
อ๋อโดย
ให้มันได้คาน
โดย
เป็นไปได้
นี่ในบ้านเพิ่นเนาะ เอา
มามาพี่
จัดเลยจัดเลย อันนี้ เพิ่นตัดเหล็กเนาะพี่น้อง อันนี้ทีมงานตัดเหล็กอยู่เนี่ย ลบเด้อลูกลบเด้อร้อยพัก พ่อครู่จากอุดรนั่นแหละ ผู้เพิ่นเห็นผ้าป่ามานี่แหละ
ก็แจ้งการเพิ่นเพราะว่าเฮาเนี่ย พ่อครู่เอ้ย เดี๋ยวนี้นะทางองค์การบ้านพวกเฮาเนี่ยได้เก็บเงินกันเพิ่ม มาบวกกับเงินนั่นน่ะพระอาจารย์เนี่ยเอาให้นี่พ่อครู่นี่นะเอาให้เนาะ
ผ้าป่าเนาะ
เออผ้าป่านี่เฮือนหนึ่ง500มันตกอยู่40,000ปลาย
โดยโดย
เออ42,000
โดย
นะพวกเฮามาซื้อเล็กซื้อล้านี่เนี่ยก็มันสิได้สำใดเฮ็ดไปจนเบิดเงินนะถ้าว่า
โดย
ขึ้นต่อไป พวกเฮาก็สิเฮ็ดดำเนินต่อไปเรื่อยๆจะพอฮอดเดือน6
โดยโดย โดย
เพราะว่าเฮาบ่ได้จ้างเอาแต่ห้องงานของอัน
เอาแต่เช่าบ้านเนาะ
เอาแต่ชาวบ้านเบิด มาเฮ็ดมรสุมกันพวกเต็มเบิดอยู่แถวนี้นะในวัด
โดย
พวกเด็กพวกลาเฮาก็ได้ซื้อมาหินทราย
โดย
ลงมือแล้วในมื้อนี้เนาะวันที่16เฮาลงเต็มมือ
วันที่16เดือน3 เนาะ
เดือน 3ซื้อเลขตัวใด
<laughs>
เพิ่นบอกตัวใด
สิเลขตัวใด ได้เลขตัวใดลุงมื้อนี้ ว้า <laughs> คันเลขไทยมันก็บ่ทันแล้วมื้อนี้
อยากขอนำพ่อครูมาแหละเป็นผู้ซื้อแหละถ้าว่ามันหมดพยาธิโควิดถ้าเขาอ่านเขาว่าเดือน10เขาสิเปิดอยากจะให้พ่อครูเนี่ยเรามาเบิ่ง
อันนั้นก็
อยากให้มาเบิ่ง
แม่นขอนิมนต์เนาะ
ขอมีมนต์เพิ่นมาเบิ่งโลดเดือน 10นี่เพิ่นเปิดพยาธิโควิดได้เพิ่นว่าประกาศแล้วทางการแล้วทางรัฐบาลเพิ่นก็บอกแล้ว
โดย โดย โอ้โดย
เพิ่นสิเปิดในวันที่เดือน10
โอ้ เดือน10 ปีนี้
เดือน10 นี่ระหว่างประเทศต่อประเทศเข้ากันได้
โอ้ โดย
เพิ่นว่า
เพราะว่ามี หลวงพ่ออันนั้นคือพ่อครูจากอุดรก็สิมาเยี่ยมพ่อครูจากอุบลก็สิมาเยี่ยมเนาะ
อยากให้เพิ่นมาเบิ่ง
โดย
ระหว่างของเพิ่นเองพวกเฮาเป็นคนเฮ็ด
โดย โดย
อุปถัมภ์น่ะ
โดย
อยากให้พ่อครูหั่นแหละมาเบิ่งเป็นโครงการเขาว่าจะหลังจากตัดหลังมันเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอยากให้พ่อครูเป็นคนมาเบิ่งมาแย่งให้
โดยโดยโดย
มาเบิ่ง พวกชาวบ้านนี่สิมรสุมกันเฮ็ดเอาความสามัคคีเฮ็ด
โดย เลขนี่เลขหยังละบ่าว
เลข12เต็ม
เลข12เต็มมัน
เอาเลข12เต็มเพิ่นหัวหน้าสร้างเพิ่นว่าเอาเลข12 เต็มได้
เลข 12 เต็ม
ทั้งคานทั้งหยังเอาแม่นเอาเลข12ตัวนี้
อ๋อ
12ตัวนี้
เลข12เต็มเพิ่นว่าเนาะพี่น้องทั้งคานทั้งอีหยัง
มันมี9 โลเส้นหนึ่ง9โล
ค่ะ อ๋อ
เส้นหนึ่งเลย9โล
โดย ตอนนี้เรากำลังขุดคุ้มเนาะพี่น้อง ขุดคุ้มสีเทแต่ละเล็กแม่นบ่ละบ่า
โดย
ก็ขึ้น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 
ขุดคุ้มแล้วเฮาเฮ็ดตะแกรง แล้วก็มัดเสาใส่ตะแกรงเฮาเทขึ้นมา 50ขุด
อ๋อ โดย
หลุมน่ะเม็ดหนึ่ง
โดยโดย
ช่วงล่างของมันน่ะเม็ดหนึ่ง เฮาเทขึ้นมา50เซน
โดย
แล้วเอาตะแกรงกับเสานี่ไปวางเฮาเทให้เต็มกับดินพื้นเมือง
อ๋อโดย
ถือว่ามันเม็ดเต็มช่วงล่างของมันเม็ดเต็ม
โดย อ๋อโดย
บ่ย่านสุดเพราะว่าซิมนี่เฮาก็เฮ็ดแบบนี้นี่
อ๋อ
ซิมเฮาเฮ็ดแบบนี้
ซิมนี่ก็สีใหม่ลายมือจาก
ชาวบ้านเบิด
ชาวบ้านเบิดทุกขั้นทุกตอนเลยจ้างแต่
บ่ได้จ้าง จ้างแต่เฮ็ดลาย
เฮ็ดไร่เนาะ จ้างแต่เฮ็ดไร่เพิ่นน่ะ ก็หอแจกเฮาก็สิคือกันนั่นแหละจ้างแต่เฮ็ดไร่
แม่นแล้ว จ้างสิเฮ็ดลาย แต่ว่าเท เดี๋ยวนี้เนาะนำหน่วยอันน่ะหน่วย FC เนาะแต่ละหน่วยหรือว่าแต่ละคน ถ้าว่าอยากช่วยเนี่ยอยากได้โม่มาเพื่อว่าอยากเฮ็ด หัวแจกนี่แหละ เฮ็ดศาลาโรงธรรมนี่แหละ
เพิ่นอยากได้เครื่องโม่ปูนพี่น้อง
อยากได้เครื่องโม่ปูนราคาของโม่นะมัน 25,500 บาท
โดย ໂດຍ
ເພາະວ່າຢາກໄດ້ມາມັນກໍຊິໄວແນ່
ໂດຍ
ໃຄກວ່າເຮົາເອົາມືຄົນສົມ ອັນນີ້ ໂດຍ ຢາກເອົາໂມ່ມາ ເຮົາໂມ່ແລ້ວເຮົາຊິໄດ້ເຮັດໂຕນີ້ເຈົ້າຂອງແລ້ວ ເພາະວ່າໂຄງການຂອງເຮົານີ້ກໍຍັງດົນປະມານ 2-3 ປີຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ຖ້າເອົາຄົນມາເຮັດນີ້ມັນຊິຊ້າ ແລະໂມ່ມັນກໍບໍ່ລະອຽດຄືໂມ່ ເອົາຄົນໂມ່ຫັ້ນນະ.
ອໍ ເອົາຄົນໂມ່ນີ້ບໍ່ລະອຽດ.
ເອົາຄົນສົມນະ. ໂດຍ ເຮົາຢາກໄດ້ໂມ່ນະ ຂໍນຳໜ່ວຍງານແຕ່ລະໜ່ວຍຫັ້ນມາຊ່ວຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າເປັນໄປໄດ້ຫວາ ຖ້າເປັນໄປໄດ້ ກໍຂໍຢາກໃຫ້ຊ່ວຍຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ. ຖ້າຜູ້ໃດໄດ້ຍິນແລ້ວກໍເຊີນໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໃດຢາກເປັນເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທາເນາະ ບໍ່ວ່າຢູ່ສະຫະລັດອາເມລິກາ ຫຼືວ່າຢູ່ຝຣັ່ງເສດ
ຢາກຂໍໂມ່ນຳ
ເຢຍລະມັນ ຢູ່ໃສກໍຕາມ ຢູ່ປະເທດໄທກໍຕາມເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍນາຍບ້ານເພິ່ນກໍຢາກຂໍໂມ່ ແນວໂມ່ປູນພີ່ນ້ອງ ມາເຮັດຫໍແຈກ ຫຼືວ່າຫໍການປະລຽນນີ້ເນາະ ເພາະວ່າມັນຊິລະອຽດກວ່າເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄັນເວົ້າແລ້ວກໍ ຄັນໄດ້ໂມ່ມາ ມັນກໍຊິມີການເຮັດງານ ມັນກໍຊິວ່ອງໄວຂຶ້ນກວ່າເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ.
ລະອຽດກວ່າເວລາ
ໂດຍ ໂດຍ. ກໍຖ້າຜູ້ໃດຢາກເປັນເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທາກໍເຊີນໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າອັນນີ້ກໍເກີດມາກັນ ຫ້ວຍ ຫຼາຍພາລະປີເດ້ເນາະ ລະບ່າວຈັ່ງຊິໄດ້ເຮັດເທື່ອໜຶ່ງເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ ແມ່ນແຫຼະ
ຫໍແຈກນີ້
ຫຼາຍພາລະປີແຫຼະ ກໍເຈົ້າພາບສັດທານຳກັນ.
ແຕ່ຫໍແຈກໂຕເກົ່ານີ້ກໍຍັງ ແຕ່ເຈົ້າຍັງນ້ອຍພຸ້ນແມ່ນບໍ່ລະບ່າວ?
ແຕ່ຍັງນ້ອຍພຸ້ນໄດ໋ອັນນີ້
ແຕ່ຍັງນ້ອຍບໍ່?
ອາຍຸ 12 ປີ.
ແຕ່ອາຍຸ 12 ປີ.
ໂດຍ.
ເຫຼັກຫີນປູນຊາຍເອົາມາແຕ່ໃສຕອນ?
ເອົາມາຈາກຫ້ວຍຫີນລາດນີ້ ອັນສະໄໝນີ້ມາເຮັດເສົາມັນເອົາຈາກຫ້ວຍຫີນລາດນີ້ ປູນນີ້ນະ ໄປຊື້ຢູ່ມຸກດາຫານແຕ່ສະໄໝນະ.
ໂອ້ ໄກເນາະ.
ໄກແຫຼະ ຈ້າງເຮືອເຂົາເດ້ ເຮືອອັນຍາພໍ່ຈັນນີ້ເດ້ໄປເອົາ ເຮືອໃຫຍ່ເຂົາເຈົ້າໄປເອົາຢູ່ມຸກດາຫານພຸ້ນໄດ໋ນີ້ມາ.
ອໍ
ປູນນີ້
ຕະກີ້ໄປເອົາຢູ່ມຸກດາຫານພີ່ນ້ອງ ແຮງກະໄກ.
ເອົາແຕ່ປູນກັບເຫຼັກ.
ອໍ
ເອົາຢູ່ມຸກດາຫານຕະກີ້ນະ ມາເຮັດຢູ່ນີ້.
ປ້າຕິງ
ມັນເປັນຊາຍຂອງອັນຫ້ວຍ ບໍ່ແມ່ນເປັນຊາຍຂອງຂອງ ບໍ່ແມ່ນເປັນຊາຍດູດ.
ອໍ ເປັນຊາຍຂອງຫ້ວຍ ເປັນຊາຍຂີ້ດິນຊາຍຊື່ໆເນາະ.
ຊາຍຊື່ໆ
ບໍ່ແມ່ນ
ຫີນນີ້ແມ່ນປະຊາຊົນບ້ານເຮົາໄປເກັບເອົານຳຫ້ວຍນຳຮ່ອງມາ ຫີນນະ.
ແຕ່ຕອນນີ້ກໍທັນສະໄໝຂຶ້ນແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຂໍຂອບມຸກຂໍຂອບໃຈເນາະ ກໍຄືດັ່ງທີ່ເຫັນນີ້ແຫຼະ ມື້ນີ້ກຳລັງມາຂຸດ ພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນກຳລັງຂຸດ ຂຸດຫຼຸມເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຂຸດຫຼຸມແມັດໜຶ່ງ ເລິກແມັດ
ເລິກແມັດ
ເລິກແມັດ ກວ້າງແມັດ.
ອໍ
ແລ້ວເຮົາຊິເທພື້ນຖານຂອງມັນນັ້ນ 50 ແລ້ວຈະມາຕັ້ງເສົາ ແຕ່ວ່າເທໃຫ້ພຽງເລີຍ ມັນເປັນພໍດີແມັດ ຊ່ວງລ່າງຂອງມັນແມັດເຕັມເລີຍ.
28 ເສົາແມ່ນບໍ່ລະບ່າວ?
28.
ອໍ ເພາະວ່າຖາມຊ່າງເພິ່ນ ເພິ່ນວ່າ 28
28 ເສົາ.
28 ເສົາ. ເພາະວ່າກັນ ຊິໄດ້ແບບວ່າແບບນີ້ມັນໄດ້ລະບໍ່ລະບ່າວ ຄືວ່າຈັ່ງວ່າ 28 ແມັດນີ້ 28 ເສົານີ້ ອັນນີ້ຄືແບບນີ້ຊິແບບໃດ ແບບນີ້ບໍ່ ຊົງຫຼັງຄານີ້
ຊົງຫຼັງຄານີ້
ຊົງຫຼັງຄາແບບນີ້ບໍ່?
ເຮົາຊິເອົາແບບໃດບໍ່ທັນໄດ້ວ່າ
ເອົາເສົາກ່ອນ.
ເອົາເສົາກ່ອນ ເທຄານຂຶ້ນກ່ອນ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເທຄານຂຶ້ນ ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາຊິເອົາສາມຊັ້ນບໍ່ ຫຼືເອົາສອງຊັ້ນ.
ໂອ້ ໂດຍ.
ໃນແຜນການຂຶ້ນໄປຕໍ່ໄປ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເຮັດຊ່ວງລ່າງມັນຊະກ່ອນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແລ້ວແຕ່ຄັນຖ້າວ່າພະອາຈານເພິ່ນວ່າເອົາແບບນີ້ ແລ້ວເຮົາກໍຊິໄດ້ເທຂຶ້ນໄປຕາມແບບຂອງມັນຫັ້ນ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເຮັດເປັນຊັ້ນເປັນຊັ້ນຂຶ້ນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເອົາສາມຊັ້ນບໍ່ ຫຼືເອົາສອງຊັ້ນ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ມັນສອງຊັ້ນ.
ອໍ
ອັນນີ້ມັນສອງຊັ້ນ.
ຫຼັງຄາສອງຊັ້ນພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້
ສອງຊັ້ນ.
ແລ້ວກໍມີຍອດໂຊຟາເນາະ.
ມີຍອດໂຊຟາ ອັນນີ້ກໍຊິມີຍອດໂຊຟາຄືກັນ.
ມີຍອດໂຊຟາຄືກັນເນາະ.
ອັນນີ້ມີເກົ້າຍອດ ໂຕນີ້.
ໂດຍ.
ໂຕນີ້ມັນຊິມີເກົ້າຍອດ.
ຖ້າຜູ້ໃດຢາກຮ່ວມກໍເຊີນໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ການເຮັດກໍ່ສ້າງຢູ່ໃນວັດໃນວາ ປຸກສ້າງກໍ່ສາລາໂຮງທຳ ຫຼືວ່າຫໍແຈກເຮົາກໍເຊີນໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ສາວລາວກໍຊິໄດ້ອຳລາພາຈາກພີ່ນ້ອງໄປພຽງເທົ່ານີ້ແຫຼະເນາະ. ຝາກກົດໄລກົດແຊ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌. ຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງເບັດເຫຼັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນນັ້ນນະ ທີມງານເບັດເຫຼັກຢູ່ທາງນີ້. ທີມງານແມ່ຍິງເຮົາມີແຕ່ຂຸດເນາະພີ່ນ້ອງ ຂຸດຕາມ ຂຸດ. ດຽວເຮົາຊິພາໄປເບິ່ງກ່ອນເນາະ ກ່ອນຈົບຄລິບເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ນາຍບ້ານເພິ່ນເບິ່ງລູກບ້ານເພິ່ນກ່ອນ. ດຽວເຮົາຊິພາໄປເບິ່ງຂຸມ ຂຸມ ຫຼືວ່າໝ່ອງຂຸດລົງ ໝ່ອງຊິເທກຸຕິ່ງເນາະ. ນີ້ກໍຄືຂຸມ ຫຼຸມເພິ່ນຊິເທກຸຕິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ຄືເພິ່ນມາ ຄູບາເພິ່ນກໍເຮັດນຳ ຄູບູນເນາະ ຍາຄູບູນເພິ່ນກໍເຮັດນຳ ພຸ້ນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຢຸດບໍ່ໄດ້ຢ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຍັງເຮັດຊ່ວຍເຫຼືອກັນໄປພຸ້ນ ກໍຍັງຫຼາຍ. ບາຍບາຍເລີຍເດີພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ສາວລາວກໍຊິໄດ້ອຳລາພາຈາກພີ່ນ້ອງໄປພຽງເທົ່ານີ້. ຂໍຂອບໃຈພໍ່ຄູໂພທິຈັນ ທາລະພອນ ທີ່ລ້ຽງໝາກກະໂພດໃນວັນນີ້ເນາະ ຂໍຂອບພະຄຸນຫຼາຍໆ.